มีอีกหลายประเด็นนะดิจิทัลวอลเล็ตการถกเถียงระหว่างศิริกัญญากับจุลพันธ์นี่ค้างเอาไว้ เดี๋ยวมาต่อกันเมื่อคืนนี้ก็ฟาดกันทางโซเชียลไม่ใช่ฟาดชี้แจงซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เรื่องกรณีดิจิทัลวอลเล็ตและคำที่นายกไปพูดถึงทุกคน คนไม่น้อยเลยที่เข้าใจคิดว่าเอาใหม่
นึกว่าทุกคนจะได้เงิน10,000ค่ะ
อาจต้องลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว
ก็คืออันเดิมที่ยังแจกกันไม่หมดนั่นแหละค่ะ
หมายถึงทุกคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วแล้วผ่านเกณฑ์
ค่ะ
อายุ 21 ถึง 59
คือหลายท่านนะเข้าใจว่าเดี๋ยวจะได้เงินหมื่นกันทุกคน ถ้าอายุเท่านี้
อาจช่างทำผมของที่นี่ได้ถามน้องไบร์ทเลย พี่ได้ใช่ไหม
ใช่ใบก็เลยถามว่าแล้วพี่ลงทะเบียนไว้หรือเปล่าคะ
ก็นายกบอกว่าทุกคนไง
เลยบอกมันคืออันเก่าอะค่ะพี่ที่เขายังแจกไม่หมดเขากำลังทยอยแจกอยู่เป็นเฟสๆไงคะอันนั้นนั่นแหละค่ะอันนั้นนั่นแหละค่ะที่เราไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
เอามันเข้าเทรนด์นี้มากเลยเสียงท่านนายกเนี่ยตะกี้ตัดยังไม่ถึงนะ
ค่ะ
คือเสียงที่บอกทุกคน เดี๋ยวนี้เวลาเปิดโซเชียลเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ทุกคน ฟังทางนี้
ใช่ ใช่ทุกคนต้องเริ่มต้นว่า
เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
ทุกคนคะ
ทุกคนคะ
ทุกคนคะเงี้ย
ทุกคนครับทุกคนคะ ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเฉพาะที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไปแล้ว
แล้วก็ต้องผ่านเกณฑ์ด้วยเขามีเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ
ซึ่งมันหมดเขตไปแล้วไอ้ที่คุณเผ่าภูมิเมื่อวานนี้บอกเกณฑ์ทำกราฟิกมาให้พี่หรือยังหรือข้อมูล
ทำแล้วทำมาแล้วค่ะ
มีใช่ไหม
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุยกันต่อ